อย่า คุณยูโรอย่าค่ะ
อยากค่ะส่งมาปุ๊บก็ต้องเล่นตลอด
ครับ
ใช่
สุดยอดนะฮะ
นะคะ
เดี๋ยวเราส่งให้เดี๋ยวคุณจะไม่ไหวนะ
ยอดมาก
อย่า
อ่ะเรียกว่าหล่อขนาดนี้ร้องเพลงไปสามเพลงพอแล้วหรือยังคะ ยังเนาะอยากได้ของรางวัลกันไหมคะ
อ้าว
ของรางวัลจากเขา
ของรางวัลคืออะไรฮะ
นี่เลย
อัมเบลล่า
ใช่
ครับผมร่ม
ก็คือร่ม
ร่มกี่สีครับเนี่ย
โห
เจ็ดสีมณีเจ็ดแสงค่ะ
ปล่อยลำแสงได้ด้วย
กัน UV ได้ด้วย
กัน UV
ต้องบอกว่าอีเวนต์นี้มาทั้งนุ้ยและยุ้ยคุณต้องพูดให้ทันเราสองคน
โอ้ย ได้จะพยายามฮะ
เราพยายามนะหาช่องว่างให้ได้นะโอเคนะคะ
ครับผม ครับผม ครับผม
ฮะ
หาช่องว่างไง
อะไรไวไปอันนี้ก็ไวไป
อยากเล่นมุกอยากเล่นมุกอยากเล่นมุก
อยากเล่นมุกอยากเล่นมุกอ่ะกติกาในการรับร่มตรงนี้นะคะพร้อมลายเซ็นด้วยนะคะมีทั้งหมดกี่รางวัลนะคะน้องยุ้ย
ฮะ
20 รางวัล
20 รางวัล
กติกานะคะขอเป็นลูกค้าที่ยังไม่เคยลงชื่อเล่นกับเรามีไหมใครยังไม่เคยลงชื่อเล่นยังไม่เคยเข้ามาเลยและอีกหนึ่งอย่างใครที่มีบัตร Wisdom SCB First SCB Prime Beyond นะคะกรุงศรี นะคะหรือเป็น KTC Purchase ค่ะโชว์หน้าบัตรรับร่มไปเลยไม่ต้องรูดไม่ต้องโอนไม่ต้องสแกนใดๆค่ะ
ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
ไม่มีใช่แล้วเพราะว่าคุณยูโรจะออกเองทั้งหมด
เดี๋ยว
ไม่นะคะ
สตันเลย
สตันเลย
ไม่
ปาดเหงื่อแทบไม่ทัน
วันนี้พกมาแค่ 5,000นะคะล้อเล่นล้อเล่นนะคะเอามา
ครับ
โชว์หน้าบัตร
ยังไงฮะ
ไม่ขึ้นหรอ
เท่านั้นนะคะ
ไม่ขึ้นหรอ
ไม่ขึ้น
ทำไมไม่ขึ้นนะ โอเคไม่เป็นไรไม่สะดวกไม่ขึ้นไม่เป็นไรไม่ว่ากันด้านล่าง
ได้ ด้านล่างได้
เอาเผินคุณค่ะ
ได้ฮะ เขามีอะไรบ้างนะฮะบัตรอะไรนะฮะ
Wisdom SCB First SCB Prime Beyond กรุงศรี Signature KTC Citibank ใครจะมีอะไรก็โชว์ออกมาหรือจะเป็นบางกอกเอ็มก็ได้เหมือนกัน
อะไรนะ
ครับใครมีอย่างที่กล่าวมาเมื่อกี้นะฮะ
บางกอกเอ็มแบงคอกเอ็ม
Bangkok M
มันคือแบงคอกเอ็มไม่ใช่บางกอกเอ็ม
Bangkok M
ไปก็เอง
เป็นสมาชิกของเดอะมอลล์ต้องมีบัตรเครดิตเขาเรียกว่า Bangkok M
มาสองนะฮะเชิญครับเชิญครับ
เชิญเลยค่ะ
มารับร่มฟรีๆนะฮะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะ
ใช่ค่ะมาก่อนได้ก่อนขอลูกค้าที่ขึ้นมา
ไม่ขึ้นอีกแล้ว
ไม่ขึ้นสอง
ไม่ขึ้นนะฮะ
มาได้เลยค่ะรับด้านล่างได้นะคะลูกค้าที่รับร่มแล้วต้องทำยังไงคะน้องยุ้ย
ทำยังไงฮะ
ลงทะเบียนให้เรานะคะจะได้ทราบสิทธิ์ว่าลูกค้าได้รับของรางวัลไปแล้วจริงๆค่ะ
ใช่ค่ะมาแล้วเด็กๆค่ะเก็บบัตร
เรียนเชิญครับ
เก็บบัตรได้เลยค่ะ
ได้เลยนะคะเดี๋ยวคุณยูโรจะเอาไปรูดค่ะเก็บบัตรเลยค่ะ
ผมดูเป็นมิจฉาชีพขนาดนั้นเลยเหรอ
ล้อเล่นเก็บบัตรได้เลยนะคะเดี๋ยวบัตรหล่นหายเนาะ
เชิญค่ะ ตอนนี้เหลืออีก14รางวัลนะคะ14รางวัลนะคะส่วนท่านใดไม่มีบัตรนะคะ
มันไม่สวยอะเอาคันใหม่ไหมเอาแบบพับสวยงามอะพับสวยงามอะ
ขออนุญาต นะคะ
อันนั้นไม่โชว์มา
ขออนุญาตนะคะลูกค้าท่านใดที่ไม่มีบัตรนะคะเราให้สิทธิพิเศษก็คือลูกค้าที่ช้อปปิ้ง ซื้อของครบ 5,000 บาท
อ๋อ
มีบิลใบเสร็จ
ดี บางท่านไม่เคยมีบัตรไม่ได้ทำบัตร
เราให้ได้เหมือนกัน
credit card แต่ว่ามีเงินสดช้อปปิ้งไปมีใบเสร็จเท่าไหร่นะคะน้องหยุย
ค่ะ 5,000 บาทค่ะ
อ๋อ
ได้เลย
ใบเสร็จ 5,000 บาทโชว์ได้เหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะ
ช้อปปิ้งอะไรก็ได้ในเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์นะคะบางกะปิแห่งนี้ค่ะมาแล้วอีกหนึ่งรางวัล
เชิญเลยค่ะ อ่ะด้านนี้อีกหนึ่งค่ะเชิญเลยค่ะ ไม่ขึ้นนะคะอ่ะไม่ขึ้นค่ะ ไม่ขึ้นอีกหนึ่งค่ะ
โอ้โห
ลงเข้ามาด้านนี้เลยค่ะไม่ขึ้นอีกหนึ่งนะคะ
เรียนเชิญเลยครับมา
รับด้านล่างได้นะคะไม่ขึ้นมารับรางวัลก็ได้นะไม่เป็นไร
แจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะใครไม่สะดวกขึ้นแจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ
ค่ะรับรางวัลแล้วอย่าเพิ่งวิ่งหนีเราไปไหนค่ะ consult รับลูกค้าด้านล่างลงชื่อเล่นนะคะไม่ต้องใส่เบอร์โทรศัพท์นะคะรับร่มแล้วลงชื่อเล่นไม่ต้องใส่เบอร์โทรศัพท์ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
บอกกติกาย้ำกันตลอดเลยขอลูกค้าที่ยังไม่เคยลงทะเบียนกับเราค่ะ consult สอบถามลูกค้าผู้โชคดีด้วยนะคะถ้าลูกค้าที่ลงชื่อเล่นแล้วต้องขออภัยจริงๆค่ะขอให้เป็นลูกค้าที่ยังไม่เคยลงชื่อเล่นให้มีบัตรนะคะ
ค่ะ
Wisdom SCB First SCB Time Beyond กรุงศรี Signature นะคะ KTC ค่ะนะคะ แล้วก็บัตรอื่นๆค่ะสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับเจ้าหน้าที่ได้ว่าบัตรเนี้ยได้ร่มไหม
ใช่ค่ะ
เรามีหลายบัตร
ติดต่อได้เลย
ใช่แล้วนะคะออกมาอีกหนึ่งรางวัล
ส่วนท่านใดที่ไม่มีบัตรนะคะเปิดสิทธิพิเศษค่ะให้กับลูกค้านะคะที่ช้อปปิ้งซื้อของมีบิลใบเสร็จครบ 5,000 บาทแสดงสิทธิ์รับของรางวัลได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ใช่แล้วนะคะ
ตอนนี้เราเหลืออีก8ท่านสุดท้าย
ไว มา ก8ท่านสุดท้ายนะคะ
8 ท่านสุดท้ายค่ะใครไม่เคยลงทะเบียนไม่เคยรับของรางวัลใดๆกับทางยูเรนัสคลินิกเลยค่ะคุณได้รับสิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้เลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ ด้านหลังยังมีโต๊ะสำรองอยู่นะคะถ้าเกิดด้านหน้าโต๊ะเต็มแล้วค่ะ consult พาลูกค้าไป ด้านหลังได้เลยนะคะด้านหลังก็มีนะ
ใช่แล้ว
ยินดีด้วยนะคะวันนี้เขามาในชุดหนัง เท่
เขา
เขามาแบบเท่สไตล์แบบบิ๊กไมค์
อ๋อ พร้อมขี่
พร้อมขี่
อ่ะเดี๋ยวส่งซิ
ยังไงดี
ไอ้ขี่
เหมือนเขาจะเล่นตุ๊กแต่เขาไม่เล่นนะเขาแค่ยิ้มอ่อนให้ดิฉัน
เดี๋ยว
นะคะ
แต่ไม่เขาอาจจะบอกว่าอยากขี่เขาไม่รู้ขี่อะไร อ่ะตอนนี้เหลืออีก7ท่านสุดท้ายนะคะ
ย้ำกติกาค่ะ7ท่านสุดท้ายผู้โชคดีที่ได้รับ umbrella พร้อมลายเซ็นนะคะของคุณยูโรยศวรรธน์
ค่ะ
นั่นก็คือ1ต้องเป็นลูกค้าที่ยังไม่เคยลงทะเบียนกับเรา 2ค่ะมีบัตร
ใช่แล้ว
Wisdom SCB First SCB Time Beyond กรุงศรี Signature City Bank หรือว่า Bangkok M ก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
โชว์บัตรเฉยๆไม่เสียค่าใช้จ่ายมีบัตรอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะหลายท่านบอกดิฉันประชาสัมพันธ์หลายบัตรหลายท่านคิดว่าต้องมี
บัตรใบเดียวพอค่ะใบเดียวพอนะคะส่วนท่านใดที่ไม่ได้พกบัตรนะคะที่เราได้กล่าวแจ้งไปเมื่อสักครู่นี้สามารถแสดงสิทธิ์ได้ค่ะถ้าเกิดว่าคุณซื้อของช้อปปิ้งครบ
ใบเดียวพอใบเดียวพอ ค่ะ
5,000 บาทแสดงบิลใบเสร็จให้กับทีมงานเจ้าที่เราได้เลยค่ะรับร่มได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ มาแล้วอีกหนึ่ง
ด้านนี้ค่ะ
รางวัลค่ะ
เชิญเลยค่ะตอนนี้เร็วเลยนะจากครัวได้ครัววิ่งได้วิ่งนะคะ
โอ้โห พวกเลยเหรอพวกน้ำเหรอกรอบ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 วิ่งมาเลยนะคะ
ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทันของรางวัล นะคะด้านนี้สองท่านนะคะ
ขอลุก
ห้าคนสุดท้ายค่ะ
ค่ะขอร่มหนึ่งคันให้นุ้ยค่ะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ รับด้านล่างหนึ่งรางวัลค่ะลงชื่อเล่นให้น้องเขาหน่อยนะคะ ลงชื่อเล่นไม่ต้องใส่เบอร์โทร
สี่ สุดท้ายสี่ท่านสุดท้ายน่าจะครบแล้วมั้งดูจากลักษณะ
ครบแล้วนะครบแล้วมั้ง
ขออนุญาตปิดเลยแล้วกันนะคะคิดว่าน่าจะครบแล้วแหละ นะคะ ใครยังไม่ได้คะยกมือเลยค่ะ
ด้านหน้านี้ขออนุญาต consult อยู่ไหนจ๊ะ คนไหนหนึ่ง
หนึ่งท่าน
น้องการสอง
สอง
น้องเอิร์ธน้องนี่สาม
สามสี่นะคะ
น้องผู้ชายใส่โซ่ใส่แว่นสี่
โอเคครบแล้วนะคะขออนุญาตปิดนะคะ
สี่ครบแล้ว
อ่ะตอนนี้เหลือสองใช่ไหมคะ
อ่ะ
ครบไหมคะครบไหมคะที่เหลือ
สาม
ครับผม
สองคนนี้
ขอของรางวัลเพิ่มเป็นกระเป๋าค่ะเพราะว่ามาช้าบอกแล้วมาก่อนได้ก่อนมาก่อนได้ก่อน
เปิดสิทธิพิเศษให้นะคะปกติไม่มีกระเป๋านะคะอันนี้ให้พิเศษค่ะ เชิญเลยค่ะ
ใช่ เชิญได้เลยนะคะ
แต่ตอนนี้ขออนุญาตตัดฟิล์มเลยใช่ไหมคะหรือยังไงคะ
ใช่อ่ะนุ้ยประกาศเลยลูก
ขออนุญาตนะคะตอนนี้ลูกค้าท่านใดที่มาไม่ทันกำลังวิ่งมานะคะตั้งแต่บริเวณหน้าไฟแดงนะคะเดอะมอลล์
เอ อมาไกลมาก
ขออนุญาตหยุดก่อนนะคะตอนนี้